ซีรีส์ห้าร้อยอ้าวรถป๋าตู่ปะเนี่ย โอ้ยต่อเกียร์ขึ้นมาเลยเหรอป๋า ป๋าต่อเกียร์ขึ้นมาเลยเหรอป๋าโอ้ เอาโอ้ยโคตรแรงเลยรถป๋าเนี่ยสามแปดนะครับนี่ เดก้านะครับนี่โอ้โหยังรอ สุดยอดเลยลูกพี่หล่อมากรถพี่น่ะ โอ้โหมาอีกแล้วครับผมหัวลากนะครับคันโน้นโอ้โห เปลี่ยนเกียร์นี่ควันดำปึ๊ดเลย คันข้างหลังเป็นเดก้านะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเดก้าจะแซง หัวลากคันนี้ได้ไหมนี่ โอ้แต่ว่าไกลกันมากครับไม่น่าจะแซงได้ครับ โอ้ สุดยอดเลยป๋า อ้าว โอ้ไม่ใช่ทีมงานชลบุรีครับ ถ้าเป็นทีมงานชลบุรีรับรองว่าเขาดันแน่นอนครับไม่ยอมกันแน่นอน นี่ฮะรถเดิมๆก็จะประมาณนี้ฮะ อ่ะ อันนี้ไร่อ้อยคุณหนุ่มครับน่าจะเป็นแต่หัวนะคันนี้นี่ คันนี้น่าจะเปลี่ยนแต่หัวมาเนี่ย คันนี้นะถ้าจำไม่ผิดเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นซีรีส์จริงๆนะ มันต้องแรงนะอันนี้ไม่แรงเลยคันนี้ขึ้นขึ้นมอนี่ถอนถอนเกียร์แล้วถอนเกียร์อีก มาอีกพ่วงแล้วนะครับผม รถใครเอ่ย ทีมงานชลบุรีครับ ซีรีส์ห้าร้อยอ้าวรถป๋าตู่ปะเนี่ย โอ้ยต่อเกียร์ขึ้นมาเลยเหรอป๋า ป๋าต่อเกียร์ขึ้นมาเลยเหรอป๋าโอ้ เอาโอ้ยโคตรแรงเลยรถป๋าเนี่ยสามแปดนะครับนี่ อ้าวเดินทางปลอดภัยครับป๋าโอ้นานๆเจอกันที ทักทายแบบโอ้โห ประทับใจเลยป๋าจำได้เนาะผมก็จำป๋าได้เหมือนกันแหละ อ่ะ โอ้โห รถมันคันนี้โคตรหล่อเลยครับผม เดก้านะครับนี่โอ้โหยังหล่อ สุดยอดเลยลูกพี่หล่อมากรถพี่นะ โอ้โหรถมันครับ อ่ะมาแล้วนู่น วิกเตอร์หัวลากครับ ทีมงานชลบุรีส่งเข้าประกวด ไป พี่เดินทางปลอดภัยครับผม น่าจะสามแปดเดิมๆครับนี่ มาอีกครั้งแล้วครับผมโอ้ ต่อเกียร์มาเลย อ่าควันออกดากแล้ว ซูโม่หรือเปล่าครับคันนี้เดี๋ยวมาดูกัน อ้าวซูโม่ครับ โอ้ รถเดิมหรือเปล่านี่ใส่ลูกสามคานเนี่ยซูโม่ หาดูยากนะครับซูโม่ลูกสามคานเนี่ย นอกจากทีมงานชลบุรี ไปแบบฉิวเฉียดเลยอ่ะ สุดยอดสุดยอดเอาเดินทางปลอดภัยครับผม มาอีกพวงแล้วครับผม ซีรีส์ห้าร้อยหรือเปล่า อ่าซีรีส์ห้าร้อยครับ โอ้ทำไมหัวเบิดเทเลอร์อย่างนี้อ่ะ โอ้เห็นมาแปลกเลย อ่ะมีมาอีกคันครับอันนี้เป็นหกล้อหรือสิบล้อเนาะนี่ อ่ะสิบล้อตอนเดียวครับผม สิงห์ไฮเทคหรือเปล่า สาม เอ็ม นี่ครับ สาม เอ็ม เดิมๆนี่ขึ้นเหนื่อยนะนี่ อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม มาอีกพวงแล้วครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหน เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ครับ โอ้ขึ้นสบายเลยครับคันนี้ใส่มาไม่เยอะ ขึ้นชิวๆเลยครับผม โอ้ สุดยอด เขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นเจ้าถนนจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เนาะ เอฟ เอ็กซ์ แซด เนี่ยสามหกศูนย์นี่ไปที่ไหนก็เจอนะครับนี่ผมถ่ายมาตั้งแต่เช้ายันจะค่ำเนี่ยส่วนมากมีแต่ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้คันนี้รถทรายหรือรถมันเนาะนี่ มาฝั่งนี้นี่ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นรถทรายนะครับ อ้าวรถทรายจริงด้วยครับผม น่าจะมาจาก โน่นละฮะ อ่ามุกดาหาร โอ้วิกเตอร์คันนี้ รถก๊าซหรือเปล่าหรือรถน้ำมัน อ้าวเดี๋ยวมาดูพี่หลงบ้างครับ พี่หลงพี่หลงใส่อ้อยสดมาครับ นี่ไม่จากรถสดจากสวนต้องอย่างนี้ อ้าวพี่หลงสู้ๆ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ถอนหรือเปล่า โอ้ไม่ถอนครับ ใจแทบขาด อ้าวแอบแล้วครับแอบซ้ายแล้ว น่าจะจอดรัสเตย์ครับผม อ่ะเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้ล็อกกี้ขากลับครับผม รอๆเลยหัวสูงทั้งนั้นเลยทีมงานนี้นี่ โอ้สุดยอด โอ้คันนี้หล่อมากเลยอะ รถอะไรเนาะนี่ รถกากน้ำตาลหรือเปล่า โอ้คันนี้ซูโม่ครับโอ้ถ่ายไม่ทันหรอก มาจี้ตูดกันอย่างนี้ครับผมถ่ายไม่ทันนะ อ้าวเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้ขากลับครับเดก้า รอเลย เออวิกเตอร์ครับรถมันหรือเปล่าคันนี้นี่ อู้โคตรหล่อ อ่ารถมันครับผม รอรอกันเลยทีเดียว วิกเตอร์ห้าร้อยครับ อ้าวข้างหลังเป็นรถใครเอ่ย อันนี้เป็นอ้อยท่อนครับ โอ้ไม่มีต่อ roll bar เลยคันนี้เดิมๆเลย น่าจะมาแกะมา น่าจะมาเฉพาะกิจหรือเปล่านะครับเนี่ย นี่ครับเดิมๆเลยไม่ต่อเลย โอ้ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ครับ รถมันหรือเปล่าคันนี้นี่เดี๋ยวมาดูกัน โอ้รถเปล่า น่าจะใส่อ้อยอ่ะ น่าจะเป็นรถอ้อยนะครับแต่ว่าไม่เต็มร้อย เอาก็เป็นยังครับผิดพลาดกันได้แต่กล้องล้ำผิดครับ มันก็เมืองยากเนาะปกติรถอ้อยก็จะใส่บ่าใส่หยังเนาะอันนี้ เดิมๆมันเลยเมืองยากจังน้อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับ